หนาว
หนูอุ่นข้อนี้ถูกผมจะได้เงินล้านหนึ่ง
กลับไปคืนดีหรือว่ามีใหม่
สวัสดีครับ
ไม่ถ้าเราตอบคำตอบเดียวกันน่ะก็คือใจตรงกันไง
อืม
แต่ไม่ได้คะแนน
แต่ไม่ได้คะแนนแต่ก็คือโดนลงโทษนะครับ
แต่ไม่ได้คะแนน เพราะครั้งนี้เราต้องเอาคะแนนเราห้ามใจตรงกัน ครับผม
อุ่นหรือหนาว
หนาว
หนูอุ่น
อย่างนี้เปล่าอย่างนี้เปล่าเลยไม่ได้คะแนนไม่ได้คะแนน
เปล่าเลย
อันนี้ให้โอกาสอีกครั้งนะคะ
โอเคครับ
หน้าร้อนหรือหน้าฝน
หน้าฝน
ร้อน
ไม่ชอบช้าเหมือนกันร้อนเลย
อ๋อ อ๋อโอเคต้องโชว์แชร์โชว์แชร์โชว์แชร์เลย
ต้นไม้หรือดอกไม้
ต้นไม้
โอ้ ไม่ได้ครับ
ทะเลหรือภูเขา
ภูเขา
ภูเขา พี่ชอบทะเลภูเขาพี่เปลี่ยนเป็นภูเขาแล้วยัง
ผมก็ชอบทะเลภูเขา
อ่า
อ่ะญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ญี่ปุ่น เรายังไม่ได้คะแนนเลย
สามข้อแล้วนะครับ
เออกติกาเนี่ยคือให้ตอบไม่ตรงกัน
อันนี้คือตรงกันหมดเลย
ขอแค่คะแนนเดียวผมก็รู้สึกดีแล้วฮะ
ข้อต่อไปค่ะ100 บาทหรือ1,000 บาท
1,000 บาท
ร้อย ตอบไม่พร้อมกันใช่ไหมฮะก็คือแบบโมฆะเราสามารถเล่นอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ใช่ อ๋อ
อะไรนะ
ให้คำตอบปุ๊บเรามองหน้ากันวัน3 วิแล้วก็ตอบเราต้องตอบพร้อมกันให้ได้นึกออกปะ
ตอบพร้อมกันนะ
อ่ะเรานับให้หนึ่งสองสามไหม
เรานับให้หนึ่งสอง
อืม
เรานับให้หนึ่งสองสาม
สามดีกว่า
ข้อที่สี่5 บาทหรือ10 บาท
หนึ่งสองสาม
10 บาท
5 บาท
ได้แล้วครับหนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
ต่อไปค่ะข้อห้าค่ะจีบหรือโดนจีบ
หนึ่งสองสาม
โดนจีบ
จีบ เอ้ย ได้
ไม่ได้เตะครับ เอายกเท้ามาเลย
ข้อต่อไปค่ะ หอมแก้มหรือว่ากอด
หนึ่งสองสาม
กอด
กอด
อันนี้ไม่ได้เตะขากันครับ
ต่อไปนะคะ
ผมไม่รอดแน่ๆผมไม่รอดแน่
ค่ะ
ทวิตเตอร์หรือ IG
หนึ่งสองสาม
ทวิตเตอร์
ไอจี
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้สามคะแนนนะ
3 คะแนนแล้วเหลืออีก3 ข้อนะ
ผมว่าไม่รอดอ่ะ <laughs> ผมว่าน่าจะน้อยกว่า
เหลืออีก 3 ข้อ
เพลงรักหรือเพลงเศร้า
หนึ่งสองสาม
เพลงรัก
เพลงเศร้า
อื
เออ
ม
ต่อไปค่ะกลับไปคืนดีหรือว่ามีใหม่
หนึ่งสองสาม
มีใหม่
มีใหม่
รู้เลยทำไมตอบข้อนี้เพราะอันแรกแม่งยาว
ค่ะ ข้อสุดท้าย
ไอ้ต้องชนะไอ้ต้องถูกสถานเดียว
ต้องถูกสถานเดียวถือว่าให้ถ้าข้อนี้ถูกแล้ว
ถ้าข้อนี้ถูกผมจะได้เงินล้านหนึ่ง
อ่า รับได้ที่พี่
จาก madan.fun
ข้อสุดท้ายค่ะ
ครับ
ทำไมกดดันจัง
นิวหรือว่าซี
หนึ่ง สอง สาม
นิวครับนิวครับ โอ้ย โอ้ย
ไม่ได้ไม่เป็นไร
โอเค พี่ไผ่คะเราได้คะแนนเท่าไหร่คะตอนนี้ 4 คะแนนก็
อย่างนี้ต้องโดนทำโทษแล้ว
โดนลงโทษแน่ๆเลย
บทลงโทษเราง่ายๆเลยค่ะ ให้ทำหน้าที่คิดว่าน่าเกลียดที่สุด
เยลลี่บทก็ไม่ได้ไม่น่าเกลียด
เรียนน่ารักครับ
ผมขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับ Car Act Studio ที่สอนผมมาเราเป็นการ
คือเอานะ
acting แบบขยายหน้า จำได้ไหม
อ๋อจำได้ครับ
เราจะขยับทุกส่วน หน้าผากคิ้วตาจมูกปาก
อืม ก็คือขยับขยับ
กระพุ้งแก้ม
พร้อมยังคะ
พร้อมครับ
โจทย์แรกค่ะ หน้าที่น่าเกลียดที่สุดนะ 3 2 1
นานไป
<laughs> ว่านานไป
ทีเดียวพอ
ขยับเลย
สุดท้ายแล้วจริงๆบทลงโทษสุดท้ายแล้วก่อนไปเกมสุดท้ายค่ะว่า
มีอีก
ขอทำหน้าที่หล่อกระชาก เห็นแล้วกรี๊ดที่สุดเลยนะ
อือหือ
เอานะคะ พร้อมนะคะ มองกล้องนะ 3 2 1
โอ้ย
ฝาก
กดไลค์
ฝาก
กดแชร์
ฝาก
กด Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งครับผม
ครับผมที่ช่อง madan.fun ด้วยนะคร
ครั
บั
บ
madan madan บันเทิง
madan